สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตไทยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอเสนอคำสุภาษิตไทยที่ว่า ปิดทองหลังพระค่ะ ปิดทองหลังพระนะคะ มีความหมายว่าการทำงานอะไรก็ตามที่เป็นความดี โดยไม่ใครมีใครรู้ เห็นแม้จะทำการทำความดีที่มีความสำคัญและมีประโยชน์มาก แต่เมื่อไม่มีผู้รู้นะคะ ตัวผู้กระทำการกระทำของผู้นั้น ท่านก็เปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระค่ะ คือแม้จะไม่มีผู้รู้เห็นตัวคนทำแต่ความดีก็เป็นความดีที่สมบูรณ์ค่ะ เหมือนความสมบูรณ์ขององค์พระที่มีทองปิดทั้งหน้าและข้างหลังค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แหล่งที่มา ดับเบิลยู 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 ทุ่งสง ดอท คอม ค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ